A Will Eternal หรือหนึ่งความคิดนิจนิรันดร์ตอนที่ 2 หลังจากอ้วนเก้าถูกจางต้าไหจับได้ศิษย์พี่ก็ให้อ้วนเก้าแอบกินเชื้อราวิญญาณพันปีของผู้อาวุโส จริงๆมันก็คือเหล้าแหละครับ เป็นเรื่องลับที่พวกเขาทำบ่อยครั้ง การที่อ้วนเกล้าได้แอบกินอาหารวิญญาณนั้นทำให้เขาบ่มเพาะพลังเพื่อล้างสิ่งสกปรกจากร่างกาย และเปิดเส้นลมปราณศิษย์พี่ได้สอนบทกลอนของฝ่ายเตาไฟให้อ้วนเกล้าแล้วให้เขาทบทวนดู อ้วนเกล้าไม่รีรอแล้วพูดว่า ผลไม้และสมุนไพรแห่งธรรมชาติ จิตวิญญาณ แทะขอบแต่สำรองก้านไว้ หั่นเนื้อให้สะอาดเมื่อฆ่าสัตว์ แต่มักจะทิ้งบางส่วนไว้ที่กระดูก ซดน้ำซุปวิญญาณจนบางลง เหล้าวิญญาณครึ่งถ้วยก็เพียงพอแล้ว ก้นชามสามารถยกขึ้นได้ ช่วยเราประหยัดข้าวได้หนึ่งกำมือ ศิษย์พี่ทั้งสองแปลกใจที่อ้วนเกล้าจำได้แม่นขนาดนี้ และจ้างต้าไห่ให้ข้าววิญญาณกับอ้วนเกล้าให้เก็บไว้กินในวันหลัง แล้วอ้วนเกล้าก็ได้ตั้งใจฝึกหลายวันหลายคืน ไม่ได้กินไม่ได้นอน จนกระทั่งเขาสามารถควบคุมลมปราณของเขาได้ จู่ๆท้องก็ร้อง อ้วนเกล้าก็ได้เอาข้าววิญญาณที่ศิษย์พี่ให้ลงกระทะเต่าของเขา จู่ๆไฟก็แรงขึ้น มีประกายสีทองออกจากข้าววิญญาณ อ้วนเกล้าเอามาเล่าให้ศิษย์พี่ฟัง พวกเขาพากันหัวเราะ บอกว่าเจ้าคงหิวจนตาลาย ข้าววิญญาณมีค่าก็จริง แต่ไม่มีประกายอะไรออกมาหรอก ศิษย์พี่ได้กล่าวว่า การปรับแต่งสมบัติมี 3 วิธีหลัก อย่างแรก การปรับแต่งยา เราทำตามสูตรที่ถูกต้องเพื่อปรุงยาต่างๆ อย่างที่ 2 ปรับวัสดุปลอมแปลง และปรับวัตถุจิตวิญญาณและอาวุธ อย่างที่ 3 การปรับแต่งจิตวิญญาณ พลังวิญญาณรวบรวมจากสวรรค์และโลก ถ้าการปรับแต่งสำเร็จในแต่ละครั้ง จะทิ้งเครื่องหมายไว้บนวัตถุ เรื่องนี้ทำให้อ้วนเกล้ารู้ว่า เขาสามารถปรับแต่งจิตวิญญาณได้ และเป็นไปได้ว่าเพราะกระทะเต่าของเขาเป็นวัตถุพระเจ้าที่ผ่านการปรับแต่งวิญญาณมาแล้ว อ้วนเกล้าตัดสินใจจะซ่อนความลับนี้ไว้ก่อน ตัดภาพมาที่ซูบ่อใสยังรออ้วนเกล้าอยู่ด้านนอก เพื่อจะชำระแค้น อ้วนเกล้าเห็นเช่นนั้นแล้วก็พยายามฝึกฝนให้ตัวเองไปถึงระดับ 2 ขณะนี้เขากำลังขัดเกลาดาบอยู่นั้น กระทะเต่าของเขาก็มีแสงออกมา แล้วทำให้ตัวเขาลอยขึ้น แล้วดูดบางสิ่งบางอย่างจากร่างกายเขา ผมด้านหน้าก็กลายเป็นสีขาวทำให้เขาตกใจกลัว เพราะนี่คืออายุขัยของเขา แล้วก็โทษกระทะเต่าที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ จากนั้นกระทะก็ย่อเข้าไปในนิ้วเขา แล้วก็กลับมาเป็นสภาพเดิม แล้วก็โกรธซูเบาใสมาก ถ้าเขาไม่ใช้เวทสารท้าทายเลือด เขาคงไม่จำเป็นต้องฝึกหนักหรือปรับแต่งจิตวิญญาณ แล้วเขาก็วิ่งออกไปข้างนอก เพื่อจะต่อสู้กับซูเบาใส แต่กลับไม่เห็นเขาอยู่ด้านนอกแล้ว เขาถึงอายุขัยของเขาที่เสียไป ศิษย์พี่ก็ได้บอกว่ามีอยู่รางวัลหนึ่งที่จะช่วยได้ มันบอกเอาไว้อยู่บนกระดานของงาน ต้องออกไปซื้อวัตถุที่ต้องการได้ รางวัลล่าสุดคือการเพิ่มอายุขัยได้1ปี อ้วนเกล้าได้แต่งตัวแปลกๆออกไปซื้อวัตถุที่เขาต้องการ แต่ศิลาวิญญาณไม่เพียงพอที่จะซื้อได้ จู่ๆซูบอใสก็ปรากฏตัวขึ้น อ้วนเกล้าก็เริ่มที่จะสู้กลับ แต่ฝั่งซูบอใสมา3คนเป็นฝ่ายควบคุม ทำให้อ้วนเกล้าวิ่งหนีตะโกนให้ศิษย์พี่ช่วย ซูเบาไซวิ่งตามมาติดๆแต่เจอฝ่ายควบคุมขวางไว้ เพื่อมาเป็นสักขีพยานในการดวลครั้งนี้ ตัดภาพมาที่จางต้าไห่กับศิษย์พี่คนอื่นๆ ก็รีบวิ่งมาช่วยอ้วนเกล้าแล้วก็ถูกฝ่ายควบคุมขวางทางเช่นกัน แล้วเปิดศึกกันอย่างดุเดือด อีกฝ่ายซูเบาไซใช้ลมปราณโจมตีอ้วนเกล้าอีกครั้ง คนพากันวิ่งมาดูกลับตกใจในสิ่งที่เห็นอ้วนเกล้าได้เอาชนะซูเบาไซได้เพราะเขามีลมปราณระดับที่ 3 แล้วจู่ๆมีเสียงระฆังดังขึ้น เป็นเสียงการทดสอบความก้าวหน้าของศิษย์ภายนอกกำลังจะเริ่มขึ้น เพื่อจะเป็นสาวกนิกายนอกจะต้องสู้กันอย่างบ้าคลั่ง และมีที่ว่างแค่ 3 ที่ของแต่ละครั้งจางต้าไหได้กล่าวว่าฝ่ายครัวเตาไฟไม่เคยลงร่วมเลยสักครั้งอ้วนเกล้าได้ยินแบบนี้ก็คิดว่านี่เป็นโอกาสของเขา และเป็นช่วงสำคัญของครัวเตาไฟ เรื่องราวจะเป็นไงต่อไป โปรดติดตามชมเลยนะครับ